สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการบันทึกหน้าจอวิดีโอนะครับ แบบว่า หกสิบ เฟรม แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ในตัวเจ้า Infinix Note สิบ Pro นะครับ อย่างแรกเราไปที่ตรงนี้ครับ สไลด์ขึ้น สไลด์ลงครับผม สไลด์ลง จากนั้นไปคำว่าตรงนี้เลย เห็นไหมครับ การบันทึกหน้าจอแบบมีเสียง หรือว่าถ้าเราหาไม่เห็นเราสามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มการบันทึกหน้าจอได้ นี่ เพิ่มได้ แล้วก็บันทึกเลยครับ กดค้างไว้ ถ้าเราจะตั้งค่าเรากดค้างไว้ตรงนี้ครับ ในการบันทึกสูงสุดนะครับ สามารถบันทึกได้ หกสิบ เฟรม หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ในการบันทึกหน้าจอคือดีมากเลยครับ หกสิบ เฟรม คือลื่นนะดูครับในส่วนในการผมบันทึกมา เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมบันทึกมา นี่ครับ มันจะเป็นแบบประมาณ หกสิบ frame rate นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ในการบันทึก เอาใหม่นะครับ ในการวิธีการใช้นะครับ เอาใหม่ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้ง มันจะถามว่าการบันทึกเราจะบันทึกแบบไหน บันทึกหน้าจออย่างเดียวไม่มีเสียง หรือว่าการบันทึกหน้าจอแบบมีเสียง มีทั้งเสียงพูด มีทั้งเสียงลำโพงเข้ามา มันยังไม่มีนะครับ ในการบันทึกเสียงอย่างเดียว โดยที่ไม่มีเสียงเราเข้ามานะครับ ตรงนี้มันอาจจะรออัปเดตนะครับ เรากดเริ่มได้ แล้วมันจะมีปุ่มครับนับถอยหลังเห็นไหมครับ นี่ พอเราบันทึกเสร็จเราก็สามารถหยุดได้ครับ มันก็จะมาอยู่ที่อัลบั้มของเราตรงนี้เลย นี่แหละครับ ในการบันทึกหน้าจอในตัว Infinix Note สิบ Pro นะครับ กับสำหรับสำหรับรุ่นอื่นๆนะครับ Infinix น่าจะการตั้งค่าเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ